ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกอบลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน ตกลงเป้าหมายการถือศิลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป้าหมายคืออะไรครับ ละอัลละกุมตัตตะกูน หวังว่าเราจะได้เกิดความยำเกรง ไอ้ยำเกรงเนี่ยมันพูดแล้วมันเป็นนามธรรมเนาะ ผมพูดให้เป็นรูปธรรมก็แล้วกันอย่าโกรธนะครับ ปีที่แล้ว หลังจากรอมฎอนเสร็จแล้ว วันอีด เรายังเลิกบุหรี่ไม่ได้ใช่ไหม นี่เราจะเข้ารอมฎอนใหม่แล้ว บุหรี่เราก็ยังเลิกไม่ได้ พอหมดรอมฎอนปีนี้ ละหมาดอีดเสร็จแล้วเราก็ยังสูบบุหรี่อยู่ ละอัลละกุมตัตตะกูลที่อัลลอฮ์บอกว่าเราจะเป็นคนที่ยำเกรงณที่อัลลอฮ์กลับกลายเป็นว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย นอกจากน้ำหนักที่มากขึ้น นอกจากเบาหวานที่เพิ่มขึ้น กินของหวานเยอะ แล้วตกลงศิลอดของเราจะเหมือนนบีได้ยังไงอะพี่น้อง เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งที่ทั้งกลางวันกลางคืนศึกษา islam กลางวันเราก็นอน กลางคืนเราก็คุย คุยจนกระทั่งนู่นเข้าซะโฮกินข้าวซะโฮละหมาดมักริบละหมาดซุโบฮ์เสร็จนอนตื่นมาคุยต่อ แล้วตกลงเราจะเอาความดีอะไรตรงไหนในเดือนรอมฎอนในขณะที่เดือนรอมฎอนทั้งนบีทั้งซอฮาบะห์เนี่ย คำว่าบัลลิกนาหมายถึงว่าขอให้มีชีวิตอยู่ในรอมฎอนเถอะ